มีผู้ใดเป็นหยังบ่ล่ะครับ อ๋อเป็นคนขับเป็นจังใดมาจังใดครับนี่ ผมทักทายพี่น้องแฟนเพจโนนดินแดงบ้านเฮาตอนเช้าๆ8โมงกว่าอากาศยังเย็นอยู่นะครับพี่น้อง ท่านผู้ชมอากาศยังเย็นอยู่ครับผมที่ อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้ผมอยู่หน้า อบต.ลำนางรองนะครับท่านผู้ชมกำลังจะ ลงไปพุ่นแหละ เขาช่องตะโกนะครับไปเบิ่งบรรยากาศเขาช่องตะโกเหมือนกันว่า เป็นยังไงอากาศเย็นๆเช้าๆแบบนี้นะครับ นะ ทักทายพี่น้องแฟนเพจและ FC ทุกท่านนะครับผม ไลฟ์สดอัปเดตบรรยากาศ การจราจรในมื้อนี้นะฮะบ่มีอีหยังเด้อบ่มีอีหยังบ่มีอุบัติเหตุเด้อ อ้ายชื่อโหลนว่าไปไสแอดกำลังจะไปสระแก้วนะครับกำลังจะไปสระแก้ว กำลังเดินทางไปสระแก้วนะครับไปทำคลิปนี่ครับไปทำเรื่องราวใน YouTube นี่แหละ ก็คุณสุพันธ์บอกว่าสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับนะครับสวัสดีมีรักแฟนเพลงนะท่าน มีรักแฟนเพจทุกท่านนะครับผม ช่วงนี้มื้อนี้วันอาทิตย์นะครับผู้ใดไปเลือกตั้งเด้อไปเลือกตั้งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอบจ.อยู่ศาลาประจำหมู่บ้านของแต่ละท่านเด้อพี่น้องเด้อออกไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงเพจบ่ท่านได้เลือกดอกเดี๋ยวกลับมาตาสระแก้วแล้วจังจะแวะเข้าไปเลือกคุณนายบุญลือสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับ นะครับคุณอาทิตย์นะครับบอกว่ามีรถเทรลเลอร์ล้มอยู่ครับแอด เพื่อนร่วมทางผมเองอยู่ไสเนาะนี่เนาะเอาเดี๋ยวรอเถอะเบิง คุณ พลศักดิ์บอกสวัสดีครับแอดคุณรัตนาบอกว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับแอดนะครับสวัสดีครับนี่ตอนนี้ผม อยู่บ้านหนองเสม็ดนะครับผม กำลังจะเดินทางไปสระแก้วก็เลยขออนุญาตไลฟ์สด อยู่ในบริเวณพื้นที่เขาช่องตะโกนะครับผม อาจจะไลฟ์ไม่นานนะครับลงไปถึงเขาช่องตะโกก็จบแล้วเพราะเมื่อยมือ <laughs> ถือไอ้โทรศัพท์นะครับผมถนนซีเลนนะครับเจ็บให้พอว่าสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับ ทักทายนะครับทักทายแฟนเพจทุกท่านเลยคุณไตบอกว่าหนาวบ่อ้ายบ้านอยู่ระยองหนาวหนาวหนาวครับเย็นดีนะครับคุณอัมพรสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ถนนสวยงามเลยทีเดียวที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับหนองเสม็ดซีเลน นะครับสี่เลนแล้วนะครับคุณสุพันธ์ว่าสีได้กลับบ้านบ่เนาะอ้าวขอให้ทุกท่านนะครับขอให้ผ่านไปด้วยดีอ่ะโอ้นี่มันมีรถนี่จอดอยู่นี่ตัวนี้ รถ10 ล้อคือมาจอดขวมยุ่งสิล่ะครับ นี่ เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน โอ้ เอาแป๊บนึง อึ๊บ สวัสดีครับนะครับเอาพอดีเลยเห็นรถ10 ล้อเดี๋ยวขออนุญาตกุ๊กกักกุ๊กกักแป๊บนึงผมใส่ไม้กิมบอลกัน ใส่บ่ได้แล้วผมไลฟ์สดผิดทางบ่เป็นหยัง อึ๊บ อากาศก็เย็น นะครับเป็นรถพ่วงนะครับผมอยู่ก่อนลงเขาช่องตะโกอาจจะเกิดจาก จอดริมนี่บ่หรือจังได นะครับรถพ่วงขนกากมันนะครับผม คุณมีนาว่าสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับ รถ เป็นรถ หัวลากน่าจะเป็นรถ Double A บ่หรือจังได มีผู้ใดเป็นหยังบ่ล่ะครับ อ๋อเป็นคนขับเป็นจังไดมาจังไดครับนี่
มา มันมองไม่เห็นทาง
มื้อใดนี่มื้อคืนบ่
ขึ้นนะ
บ่เจ็บบ่เป็นหยังแม่นบ่ครับมาผู้เดียวบ่ ตอนนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ยังครับผมนี่ อ๋อ หัวแตก บ่เร็วดอกเนาะ
มา มันแต่มาค่อยๆค่อยๆค่อยๆลง
มาจากใดกำลังจะไปใดครับผม
ไปท้องล่าง
ไปคลองล่างนะครับไปส่งไอ้นี่
ครับ
ของ Double A บ่
ของสันติครับ
อ๋อ นี่ตอนนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ยังครับนี่แจ้งแล้วเนาะ ตั้งแต่มื้อเช้าหรือมื้อคืนนี่ ประมาณ 4-5 ทุ่ม นะครับแฟนเพจบอกว่าเป็นหมู่ของท่านเองนี่ครับคนนี้เพิ่นยังอยู่บ่เจ็บหลายเพิ่นเจ็บหัวเข่ากับเจ็บหัวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับบ่ได้อ่านคอมเมนต์ขออภัยนะครับเดี๋ยว ตอนนี้เพิ่นแจ้งไปทางประกันไปแล้วนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เรียบร้อยแล้วคนมาผู้เดียวบ่ครับ มาผู้เดียวบ่เจ็บ นะ ก็บ่เป็นหยังก็ดีแล้วเนาะโอเค มาจากใดนี่ครับ มาจากใดครับ มาจากประโคนชัยนี่เองนะครับผม มาจากประโคนชัยครับผม ก็เป็นเศษไม้ยูคานะครับผม เพิ่นมาบ่แห้งดอกนะเบิ่งทรงแล้วเหมือนรถแอบลงเลยนะเนาะ บ่แห้งเพิ่นหลับนะครับ ทางบ้านฮู้แล้วบ่ครับนี่ ทางบ้านฮู้แล้วบ่ครับ ฮะ วันที่26ไผกลับแน่เส้นนี้สิติดว่า10 26นะครับอาจจะติดหรือไม่ติดเพราะว่ามันเข้าโควิดนะครับพี่น้องนะ หลับในคุณอาทิตย์แมนนี่คุณอาทิตย์นะครับนี่เพื่อนของคุณอาทิตย์ เจ็บหัวเข่ากับเจ็บหัวจักหน่อยนะครับ นะครับทักทายพี่น้องแฟนเพจโนนดินแดงบ้านเฮาทุกท่านนะครับเช้านี้กำลังจะเดินทางไปสระแก้วพอดีมาเห็น รถพ่วงพลิกคว่ำอยู่นะครับ ช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มเนาะ ช่วงประมาณ 3-4 ทุ่ม คนขับบอกว่าอย่าบอกทางบ้านเด้อว่าซั่น เอาบ่บอกก็บ่บอกแต่ทางบ้านเบิ่งไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าก็บ่รู้นะ ก็ลงแบบแอบลงเลยนะครับบ่ได้มาแฮงเบิ่งสภาพแล้วบ่ได้มาแฮงเลยเนาะ ลมเบิ่งพี่น้องลม เดี๋ยวมื้อคือนอนอยู่ไหนครับนี่ นอนอยู่ป้อมตำรวจนี่บ่ครับ
นี่มันเย็นเย็นเจี๊ยบเลย
โอ้ยังเย็นละอากาศเย็นแล้วช่วงนี้ ได้กินข้าวกินน้ำยังครับนี่ อ๋อหมูมาแล้ว
ไม่ไร
ครับครับ
เป็นปากเลย
เอาดีแล้วบ่เป็นหยังหลายก็ดีแล้วใกล้สิเข้าปีใหม่ อากาศก็มาแล้วเนาะ อากาศเย็นครับท่านผู้ชมครับอากาศเย็นมากๆครับตอนนี้ครับ อ่ะนี่ก็คือผมไปแล้วเด้อครับสวัสดีครับมาบ่เป็นหยังกะดีแล้วครับผมเดินทางต่อนะครับ มาแวะมาเบิ่งกับ ลมแรงมากๆเลยตอนนี้ครับท่านผู้ชม นี่ก็บริเวณก่อนจะ ลงเขาช่องตะโกครับก่อนจะลงเขาช่องตะโกครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะลงเขาช่องตะโกก็มีรถเพิ่นบอกว่าเพิ่นหลับในครับผม หลับในบ่แห้งนะครับ แล้วก็เจ็บหัวเข่า หนาว อ่ะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์จักน้อยจักหน่อยบ่มีคนคอมเมนต์คนเบิ่งไลฟ์สดวันที่26เนี่ย <laughs> รถเริ่มไหลยังเนาะแอด ตอนนี้รถบ่ทันไหลดอกครับผม เดี๋ยวขัดเข็มขัดก่อน ปลอดภัยแมนบ่ครับแมนครับคุณอดิศรนะครับปลอดภัยครับคนขับเจ็บหัวเข่ากับหัวเล็กน้อยนะครับ กำลังจะไปคลองลังนะครับปราจีนบุรีนะครับคลองลังนะครับ นี่ครับคนเจ็บมาคนเดียวนะครับผม คนเจ็บมาคนเดียว คุณสุภัตราว่าสวัสดีค่ะแอดครับผมสวัสดีครับ เดินทางต่อผู้ใดที่ใส่รถใส่ถนนอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ขับรถก็ขอให้ระมัดระวังนะท่านผู้ชมนะ ครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนรถพ่วงรถเล็กนะครับ ระมัดระวังนะครับ ขับรถ ตอนนี้ก็ ทางลงเขาช่องตะโกวังหันอยู่ในเขตหนองเสม็ดบ่ทันได้ลงเขาช่องตะโกนะครับ ยังไม่ลงเขาช่องตะโกนะครับผมเมื่อกี้คุณ SK ว่าอุบัติเหตุอีกแล้วแมนครับผมสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับคุณสงกรานต์ครับ นี่หนองเสม็ดโอ้โหลมแห้งมากๆเลยนะครับข้างนอกนี่ลมแรงมากๆนะครับท่านผู้ชม คุณพานุวัฒน์ว่าเส้นไหนนี่ครับก็คือเส้น หมายเลข อะไรเนาะ348นะครับเขาช่องตะโกจังหวัดสระแก้วกับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดนะครับอำเภอโนนดินแดงกับอำเภอตาพระยานะครับจังหวัดสระแก้วครับผมนี่ก็เป็นจุดตรวจนะครับ ด่านตรวจต้านยาเสพติดอยู่ที่หนองเสม็ดอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมท่านผู้ชมก่อนจะลงเขาช่องตะโกเป็นด่านก็ดีจะได้ชะลอความเร็วของรถนะครับ คุณสงกรานต์บอกว่าหนาวไหมครับพี่โอ้เย็นมากๆลมกระแห้งคุณหนูลบสวัสดีจ้าแอดครับผมสวัสดีครับหนาวครับผม สิได้กลับบ้านบ่ละโควิดมาอีกจังหวะพี่น้องนะครับ นะผู้ใดที่ขับรถช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับผมรถ ถนนดีรถกระแห้งนะ ผมก็กำลังจะเดินทางไป สระแก้วนะครับไปอรัญญประเทศนะครับผมแล้วไปอัดคลิปถ่ายทำ YouTube ด้วยคลิปนี้อาจจะลงในช่อง YouTube ด้วย ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ที่เพจโนนดินแดงบ้านเฮานะครับนี่ก็คือเขาช่องตะโกครับท่านผู้ชมครับ เขาช่องตะโกนี่อากาศเย็นๆนะครับคุณปีชาว่าสวัสดีครับแอดอากาศหนาวปะครับโอ้เย็นสุดๆเลยครับผมทั้งเย็นทั้งลม อากาศเย็นพร้อมแล้วก็มีลมพร้อมนะครับ นี่ลงเขายาว3 กิโลนะครับผม ตอนนี้ไม่ได้กลับหรอกรถติด แต่กลัวว่าโควิดแล้วจะไม่ได้กลับอ๋อแมนคุณ SK ว่าถึกนะครับ คุณภูริบอกว่าสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับคุณปัญญาบ้านเกิดขอด <laughs> พยายามเข้าใจเนาะ คุณขันทองบอกว่าสวัสดีหนาวบ่จะบ้านเฮาหนาวครับอากาศเย็นแล้วก็ลมพร้อมนะครับผมคุณเลียวว่าคิดถึงบ้านแล้วย่านบ่ได้กลับอยู่ภาวนาให้ ภัยของโรคระบาดโควิดนี่หายไปนะครับผม นี่ผมกำลังลงเขาช่องตะโก จังหวัดสระแก้วนะท่านผู้ชม FC แฟนเพจในช่อง YouTube ก็อย่าเพิ่งงงนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปไลฟ์สดจากเพจ Facebook นะครับผมเอาคลิปนี้มาลงในช่อง YouTube ด้วยเด้อพี่น้องเด้อนี่ห้อยอุบัติเหตุล่าสุดนะครับผม รถทราย ตอนนี้ มาจ่ายของอยู่03ตาพะยาวหนาวครับโอ้อากาศหนาวนี่ก้อนหินล่มนะครับก้อนหินหล่นลงมา คุณมีนาบอกว่าสมุดล็อกดาวน์ถึง3 มีนาปีหน้าป๊าด สู้ๆเป็นกำลังแรงใจให้นะครับ คุณภูริว่าลมแรงด้วยดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับแอดเดินทางปลอดภัยคุณอย่างนี้คุณเอี้ยมจุนบ่ครับผมขอบคุณครับ คุณลีโอย่านบ่ได้กลับบ้านย้อนโควิดแมนอ้าวดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพ FC ในช่อง YouTube ก็งงว่าผมเว้านำผู้ใดนะครับคลิปนี้ผมไลฟ์สดอยู่ในช่องเพจ Facebook นะครับแล้วผมเอายกมาลงในช่อง YouTube พร้อมนะครับคุณสุพรรณจองหมูหันไว้ทางโนนดินแดงคือสิได้ คือสิบ่ได้กินว่าซั่น ขอให้ได้กลับมากินหมูหันเด้อ ข้างหน้าเฮานี่ก็เป็นรถ10ล้อบรรทุกไม้ นะครับ สวนขึ้นมาก็เป็นรถเทรลเลอร์นะครับผม โอ้ เมื่อยมือขึ้นตัวนี้ถือ โทรศัพท์ตั้งโดนนี่ ข้างหลังก็จะมีรถบัส นะครับอย่าพึ่งแซงอย่าพึ่งแซง มันช่วงนี้เป็นโค้งอย่าพึ่งแซงครับอย่าพึ่งแซง ไปไหนวันนี้นะครับคุณ กำลังไปสระแก้วครับผมคุณวงเดือนว่าเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับนะครับโอ้ยเมื่อยมือเหรอ อู้อย่าฝ่าแซงใจเย็นครับลูกพี่ อันตรายมากๆตอนนี้รถคันนี้ถ้ารู้สึกว่าจะแวะอยู่ริมถนนคิดคาดว่าจะลง ด้วยความปลอดภัยก็แวะหูว่าเจ้าของจะบ่ไหวก็เลยต้องแวะออกข้างทางก่อน นะครับนี่คือบรรยากาศอยู่ จังหวัดสระแก้วนะครับเขาช่องตะโกนะครับคุณหนูหลบบอกว่าหนูหลบประสันหนูหลบบอกว่าเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับจะกลับสุรินทร์พรุ่งนี้ถนนโล่งโล่งแน่นอนครับผม โล่งแน่นอนครับ แฟนเพจท่านใดผมไม่ได้อ่านชื่อขออภัยเนาะเนื่องจากว่าบางทีเป็นชื่อภาษาอังกฤษผมอ่านบ่ออก <laughs> เลือกเกิดไม่ได้ผมก็เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับคุณนกแลเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ กำลังจะเดินทางไปอรัญญประเทศนะครับแฟนเพจ FC อยู่ทางอรัญญประเทศก็สามารถทักทายได้เด้อครับผม ทักทายแฟนเพจทุกท่านนะครับเพจนุ่นดินแดงบ้านเฮาไลฟ์สดอยู่เขาช่องตะโกและล่าสุดก่อนลงเขาช่องตะโกกับมีอุบัติเหตุแต่กับบ่ได้กีดขวางช่องจราจรนะครับ ลงยาวๆแบบนี้น่ากลัวบางคนจะไม่รู้ว่ากำลังลงเขานะครับผม นี่คือลงเขานะครับผมเขาชันมากด้วยตรงนี้ตอนเนี้ย เบื้องในไลฟ์สดตอนเนี้ยคือเป็นภูเขาที่ชันในระดับหนึ่งนะครับเขาช่องตะโกครับ เบื้องเพลินๆกับเหมือนกับบ่ได้ลงเขายังวานั่นแหละครับผม อัปเดตบรรยากาศในเขาช่องตะโกในวันที่ 20 นี้นะครับ ในวันที่ 20 นี้บรรยากาศก็เย็นนะครับ เมื่อเช้าตื่นมา 15 องศา 16 องศาเลยทีเดียวนะครับ คุณสวรักษ์เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ บ่ได้อ่านคอมเมนต์ผู้ใดขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ นี่คือบรรยากาศการจราจรที่ผมไลฟ์สดในวันที่ 20 เดือนธันวาคม 2563 ช่วงเวลา 8 โมงถึง 9 โมงนะครับไลฟ์สดมานี่นะครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่าน FC ในช่อง YouTube ทุกคนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube นะครับ ฝากนะครับ ฝากเด้อช่อง YouTube โนนดินแดงบ้านเฮาคุณไข่เยี่ยวมาว่าย่านบ่ได้กลับขอสู้ๆ พี่น้องแฟนเพจโนนดินแดงบ้านเฮาทุกท่าน FC ในช่อง YouTube ทุกคนนะครับมื้อนี้ไลฟ์สดให้เบิ่งบรรยากาศ แล้วก็มีอุบัติเหตุหนึ่งเคสก็คือรถพ่วงขนเศษไม้ยูคานะครับพลิกคว่ำอยู่ก่อนลงเขาช่องตะโกนะครับผมก็คนเจ็บไม่เป็นอะไรนะครับ ออกจากประโคนชัยกำลังจะไปคลองลังจังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้ผม ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะโควิดก็ขอให้หยุดซะนะครับ พี่น้องจะได้กลับบ้านกลับซองนะ ผมไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเว้าติดติดขัดขัดจักหน่อยเช้านี้สวัสดีครับ